และนี่ก็เป็นผลงานที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วของร้านธนวัฒน์การช่างโดยช่างปองนะครับ สวัสดีครับผมช่างปองร้านธนวัฒน์การช่างนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โครงการภัสสรเทพารักษ์บางนานะครับย่านบางปลานะครับอ่าเดี๋ยวนี้เรามาดูกันเนาะว่าเวลาเราทำหลังคากันแล้วเนี่ยเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะแบบนี้ครับคือยังไม่ได้ทำหลังคานะแดดร้อนมากเลยร้อนเปรี้ยงๆเลยตอนนี้นะครับแดดแทบจะสี่สิบองศาแล้ว ร้อนมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับอยู่ในโครงการเดียวกันนะครับอ่ะตามมาเลยครับ ครับผม และนี่ก็เป็นผลงานที่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วของร้านธนวัฒน์การช่างโดยช่างปองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเนาะว่ารายละเอียดของหลังคาตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอ่าเริ่มจากในเรื่องของโครงเหล็กก่อนเลยนะครับโครงเหล็กของร้านเราเนี่ยก็จะใช้เป็นกล่องหกกับกล่องสี่วางอยู่เทิร์นกันนะครับความหนาเท่ากับสิบนิ้วหรือยี่สิบห้าเซนนะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่าเฟรมแบบโมเดิร์นนะครับเป็นโครงแบบโมเดิร์นสำหรับแผ่นหลังคานะครับเราใช้เป็นแผ่นไวนิลทองเรียบนะครับ ยี่ห้อ วี จี รุ่น Snow Roof ความหนาหกมิลนะครับเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับ กันแดดกันร้อนได้ดีนะครับแล้วก็กันเสียงฝนตกได้ดีเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของด้านใต้นะครับท้องด้านใต้เนี่ยครับเราใช้เป็นฝ้าเมทัลชีทลายไม้สีอ่อนนะครับซึ่งฝ้าเมทัลชีทลายไม้สีอ่อนเนี่ยก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับดูหรูหราเลยครับแล้วก็ในส่วนของไฟเนี่ยเราก็จะติดเป็นไฟริบบิ้นอยู่ในช่องเลยนะครับอยู่ในร่องของฝ้าเมทัลชีทเนี่ยซึ่งโรงรถเนี่ยก็ขนาดประมาณห้าคูณห้าเมตรนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ติดไฟริบบิ้นทั้งหมดห้าเส้นนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับไฟริบบิ้นเราจะอยู่ห่างกันประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับก็คือจะได้ระยะที่แสงกำลังพอดีนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของโครงเล็กนะครับอันนี้หน้ากว้างประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็ยื่นเมตรห้าสิบเราก็เลยติดไฟริบบิ้นไว้เส้นหนึ่งซึ่งตรงนี้หาแล้วมันจะได้อยู่ระยะประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ อ่า ในส่วนของฐานรากนะครับฐานรากเนี่ย เราลงเข็มไมโครไพล์ นะครับลงเข็มไมโครไพล์เนี่ยเราลงลึกถึงดินดานตอกโบเขาให้ทุกหลังนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำ footing นะครับพอทำ footing เสร็จแล้วเราก็ตั้งเสาแบบนี้เลยนะครับเสาแบบนี้เรียกว่าเสาระแนงนะครับเสาระแนงก็จะมีเสาสี่คูณสอง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วด้านในจะเป็นนิ้วคูณนิ้วอีกสี่เส้นแล้วเราก็จะตัดตรงกลางแบบนี้นะครับตัดตรงกลางเนี่ยเพื่อความแข็งแรงนะครับนิ้วคูณนิ้วจะได้ไม่กระพือไม่วิ่งยาวเกินไปนะครับ อ่าแล้วเมื่อเราทำเสาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำฐานปูนแบบนี้นะครับก่อเป็นหัวปูนอย่างนี้ให้ทุกหลังนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาน้ำผ่านมาเนี่ยน้ำจะได้ไม่โดนเหล็กโดยตรงจะได้ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเกิดว่ามีช่างพื้นหรืออะไรที่เขามาทำงานต่อปูกระเบื้องอย่าเอาตรงนี้ออกนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ให้เขาปูกระเบื้องเสริมขึ้นมาคลุมไปเลยก็จะสวยงามนะครับตรงนี้เราก็จะมีตัดจอยให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของเข็มไมโครพายกับพื้นโรงรถเดิมรวมกันเนี่ยแล้วเวลาโรงรถมันทรุดตัวเนี่ยมันก็จะดึง ทำให้เกิดรอยร้าวรอยแตกตรงนี้ได้เพราะเข็มไมโครพายเราไม่ทรุดแต่พื้นโรงรถทรุดมันจะเกิดรอยร้าวนะครับเราก็เลยต้องแยกจอยแบบนี้เอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ดึงกันนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของรางน้ำนะครับ รางน้ำเนี่ย เราซ่อนไว้เลย เราซ่อนไว้อยู่ในฝ้า มองไม่เห็นนะครับอันนี้มองไม่เห็นรางน้ำเลยนะครับเนียนกริบนะครับ ในส่วนของท่อเนี่ย มีท่อช่วยกันระบายน้ำเนี่ยในส่วนของโรงรถห้าคูณห้าเนี่ยประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรเราลงท่อไว้ทั้งซ้ายและขวาเลยเพื่อช่วยกันระบายน้ำนะครับอ่าตรงเนี้ยจะได้ไม่มีปัญหาน้ำตันน้ำทะลักล้นรางอะไรพวกนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของโครงเล็ก เราก็มีท่อระบายน้ำเหมือนกันแบบนี้เรียกว่าต่อท่อเนี่ยหาเสาลงรถนะครับ จะเป็นการช่วยระบายน้ำจากโครงเล็กตัว L มาด้านหน้าอย่างนี้นะครับแล้วถึงเวลาปุ๊บเราก็ปล่อยน้ำออกไปบนถนนเลยอ่า นี้นะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างบ้านนะครับซึ่งข้างบ้านเนี่ยเราก็ทำเป็นหลังคาไวนิลทองเรียบนะครับ ตรงนี้ก็ยื่นมาเมตรห้าสิบเนาะแล้วก็คุมประตูกระจกด้านข้างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำเท้าแขนเนี่ยเป็นเท้าแขนระแนงเนาะซึ่งเท้าแขนระแนงเนี่ยก็จะเข้ากับตัวเสาระแนงหน้าบ้านเนาะตรงนี้เราใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งด้านบนด้านล่างเนาะแล้วก็ตรงกลางตัดเป็นนิ้วคูณนิ้วสองเส้นอ่าแต่สำหรับโครงนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งรางน้ำนะครับถ้าไม่ติดตั้งรางน้ำจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูข้างด้านใต้กันนะครับก็คือเราจะเว้นช่องเนี่ยจากปลายแผ่นถึงเหล็กเนี่ยเราจะเว้นช่องเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาน้ำมาแล้วเนี่ยน้ำก็จะพุ่งออกมาแล้วก็ตกลงพื้นนะครับอ่าอันนี้คือพอดีว่าด้านข้างบ้านเนี่ยมีพื้นที่กว้างตรงนี้ถ้าไม่ได้ใส่รางน้ำก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับก็ปล่อยให้น้ำลงมาได้ในพื้นที่ของเราเอง และนี่ก็เป็นผลงานสวยๆตอนกลางวันไวนิลฝ้าเมทัลชีทของร้านช่างปองธนวัฒน์การช่างนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ หรือแอดไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมนะครับช่างปองนะครับเชี่ยวชาญจริงไม่ทิ้งงานรับประกันนาน งานมีคุณภาพครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ